เด้อพี่น้องเล่นน้ำมาที่นี่ หนองขอบดงบ้านหัวขัว เล่นน้ำกันครับแดดฮ้อนๆมื้อนี้บ่แดดปานใดมื้อนี้ครึมๆบ้านหัวขัว หนองขอบดง บ่หลงดอก <laughs> ผู้ใดผู้บ่ครับผู้หมานก็มี ผู้เล่นน้ำซื่อๆก็หลาย <laughs> เอ้ยน้ำมันเลิกครับผมเอาปลาบ่ทันดอกปลาโตซ้ำข้อยน้อยนี่ล่ะ มันหังเอามันบ่ได้ แหขาดเครื่องก็มีแล้วครับฉีกแหของกันดึงนะมันเลยขาด <laughs> เอามาเบิ่งเด้อเสี้ยนข้างฟังนี่เพิ่นได้หมานบ่อันนี้ก็คือสิหมานก็มูอยู่ดอกนี่ <laughs> ข้างฟังพุ่นน่ะ โอ้ได้หลายครับนี่อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับนี่ชั่วโมงเดียวเอง อีก4 ชั่วโมงเอนี่เอ นี่มาทางนี้เอ
พึ่งฟาดเอ็นพึ่งฟาดเอามามึงสันไปเลย
นี่ซื้อนี่
สันไปนั่น
มันอยู่เทิงแหหน้าเลยน่ะ
สันไปเลยสันไป
ทางพี่ โอ้ยังว่ามาทางพี่เอา นี่ละมันไปทางนั้นละมันตวัดกลับ
เฮียไม่ได้หาอยู่
เอาถ้าเบิ่งเอา มึงเพิ่นสิเอาปลาใหญ่ขึ้นมาที่เนี่ย มันเมื่อยแล้วล่ะมันเมื่อยแล้ว
มันตามฟังมันเดือฟัง
ครับให้โชคให้หมานสู่คนเด้อผู้ใดก็ได้มาทางไก่ทางไก่ ให้โชคให้หมาน ปีหน้าฟ้าไม้ก็สิได้มาอีกด้วยสมตาสมลือได้ปลาข้าวใหญ่ได้ไหมเนาะ แต่ว่าปีนี้น้ำมันเลิก น้ำมันเลิกเอาหญ้าอยู่ป่า ป่ามันก็เก่งคือกันเนาะมีหางเนาะ หนีได้ เออ หนองขอบดงสมัยก่อนกับปลาข้าวแล้วครับน้องนี่ เอาถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง เมื่อกี้เพิ่นว่านบอนเฮียนี่ สิหมานบ่หมานเอาขึ้นมาเบิ่งดู สู่ สายตาชาวโลกเบิ่งดูนี่เอาขึ้นมาเบิ่งดู แสดงว่าของแหหน้าเด้นั่น นั่น ยุบยุบอยู่นั่น ดึง
หัวลังงางลังงางเด้
เอาดึงขึ้นมานั่น โอ้ ปลาตอง <laughs> บ่ทันครับบ่ทันครับตัวนี้โอ้ย ว่ามันแค่เล่นน้ำ บ่อนก็ได้